หลายๆคนเนี่ยรอคลิปนี้มานานนะคะ วันนี้มาทำตามสัญญานะคะ ว่าจะลงคลิปเสียบเปลี่ยนยอดต้นอะโวคาโดให้ อันดับแรกเราจะต้องตัดแต่งต้นตอค่ะ ให้ปาดเฉือนขึ้นไปตามคลิปนะคะ ตัดแต่งให้สวยงามค่ะ เฉือนขึ้นไปนะ ตามคลิปเลย แล้วทีนี้เราก็มาตัดแต่งยอดค่ะ ยอดพันธุ์เนี่ยเราสามารถใช้สายพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะเอามาขยายพันธุ์ค่ะ แล้วก็ต้องมาตัดแต่ง อ่า ยอดพันธุ์นะคะ ลักษณะของแผลเนี่ยจะต้องเป็นแผลเดียวกับต้นตอเลยค่ะ นี่ค่ะ เฉือนเหมือนกัน ในการเฉือนเนี่ยจะต้องมีความ อ่า เฉือนให้ขาดเลยนะคะ แล้วทีนี้พอเราประกบเนี่ย มันจะต้องประกบแบบแผลมันจะต้องประกบแบบประกบคู่กันนะ จะมาแบบเหลื่อมล้ำ จะมาแบบมีรอยแผลที่แบบเกินไม่ได้ขาดไม่ได้นะคะ จะต้องมีความแบบพอดีกันเป๊ะๆเลยนะคะ พอประกบเสร็จเนี่ยก็พาราฟิล์มพันนะคะ พาราฟิล์มเนี่ย เอ่อ เวลาที่มันแตกยอดไปแล้ว ที่มันติดไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องแกะออก เรา เพราะว่ามันจะปริออกไปเองอัตโนมัตินะคะ ก็พันแบบนี้เป็นอันเสร็จนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปวางไว้เนี่ย เราจะต้องเอาถุงใสเนี่ยมาคลุมตามคลิปนะคะ เรียบร้อยค่ะ